สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกับทุกคนในเรื่องของการ เดินทางท่องเที่ยวป่าเขาอะ โดยที่ไม่ต้องค้างโรงแรม แล้วก็หุงข้าวหาปลากินเองได้ทำอย่างไร เคยเล่าให้ทุกคนฟังไปแล้วว่าเวลาเดินทางแม้แต่รถคันนี้เราก็ใช้วิธีการปรับเบาะนอน หรือมิวเซเว่นซึ่งเล่าให้ฟังเมื่อเร็วๆเนี้ยก็ใช้วิธีปรับเบาะนอน ส่วนถึง หน้าร้อนก็ใช้แอร์เคลื่อนที่แบบนอน 3,500 BTU เป็นแอร์แบบ DC แล้วก็ใช้แบตเตอรี่จากแบตเตอรี่รถยนต์ธรรมดา ซึ่งราคาถูก แล้วก็โดยต่อระบบการชาร์จไฟจากไดชาร์จของรถเนี่ยนะครับ แต่ว่าอันนั้นจะใช้กับ มิวเซเว่น แล้วถ้าเป็นรถคันนี้เราก็เลยเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าจะใช้วิธีการกางเต็นท์ท้ายรถ ซึ่งขณะนี้กำลังคิดว่าจะทำเป็นรถนอนคือต่อหลังคานอน ซึ่งก็จะสามารถเอา แอร์เคลื่อนที่มาใช้ได้อีกเหมือนกัน ส่วนเรื่องอาหารการกิน เราก็จะมีเตาอั้งโล่ ซึ่งใช้ถ่าน แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยหลายที่เขา ซึ่งเราก็เข้าใจแล้วก็ยอมรับก็คือว่าต่างคนต่างมาก็อยากมาหาความสุขไม่ให้มีสิ่งรบกวน ใช้ถ่านกลิ่นควันก็อาจจะไปรบกวน เพื่อนนักท่องเที่ยวที่มาหาความสุขแบบเราเนี่ย ก็จะต้องระมัดระวัง นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาใช้เตาก็ใช้เตานี้ได้ทุกคน เป็นหม้อที่เอามาจากหม้อไฟฟ้าเนี่ยแต่ตัวแม่ของมันเสียแล้วคือหม้อไฟฟ้าก็เอาตัวนี้มาใช้การหุงก็หุงเหมือนเดิมถ้าหุงข้าว ต้มยำทำแกงใช้ได้เหมือนเดิมแม้แต่ทอดไข่นะ เราก็ใช้ตรงนี้ในการทอดไข่ไม่ต้องให้รูปโฉมสวยแล้วทุกคน และด้วยปัญหาข้อจำกัดที่ว่ามาแล้วต่อมาแล้วก็ ปรับใช้เป็นเตาแก๊สแบบนี้ เหตุที่ใช้แบบนี้เพราะว่า มันจะต่อกับ กระป๋องแก๊สอยู่ห่างจาก ตัวเตาที่ให้ความร้อน แล้วก็ดูแล้วว่ามันจะปลอดภัยกว่าซื้อมาก็ใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ด้วยซึ่งมันจะสวมและทำให้ต่อเข้ากับ กระป๋องแก๊สได้ซึ่งเหล่านี้เนี่ยมีผู้รู้หลายท่าน ได้ทบทวนวิธีการใช้ใน YouTube แล้วหาดูกันได้นะแต่ละวิธีการเที่ยวแบบประหยัดใครๆก็เข้าถึงได้ไม่ยาก ให้ฟัง อีกประการหนึ่งเตาแบบนี้สามารถที่จะกางออกได้ ตั้งหม้อได้ แล้วถ้าเราไม่ใช้เราก็ฮุบได้เหมือนเดิมทุกคนแต่ว่าเราถ่ายมือหนึ่งแล้วก็ ทำตัวอย่างให้ดูมือหนึ่งแล้วก็ที่ดีก็คือตัวนี้จะมีที่จุด กดไปเช็คแล้วมันประกายไฟจะขึ้นตรงนี้ขณะที่เราปล่อยแก๊สออกไปเนี่ยมันก็จะลุกพลึบขึ้นมา อันนี้แก๊สเขาขายมาเป็นแพ็ค ก็ซื้อไว้เพราะว่าเรามีโปรแกรมที่จะต้อง เดินทางทำงานด้วย <laughs> แล้วก็ท่องเที่ยวด้วยนะ <laughs> แล้วเตาแก๊สประเภทนี้เวลาเก็บปุ๊บก็ใส่แค่กล่องนี้ทุกคน ง่ายๆ เก็บได้สบายเนาะ อีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่ให้แสงของเรา ก็จะเป็น ตะเกียง รั้ว แล้วก็ใช้น้ำมันก๊าซ ปัจจุบันนี้หาซื้อได้เขาจะขายเป็นขวดโอ้เรือเอามาเดี๋ยวจะมาให้ดูเนาะแป๊บเดียว เนี่ยทุกคน เขาจะขายเป็นขวดอย่างเนี้ยน้ำมันก๊าซ ซึ่งปีนี้ ที่ผ่านมาใช้ตั้งแต่หนาวเนี่ยก็ยุบเหลือแค่นี้ แล้วเราเที่ยวประจำนะแต่เพียงแต่ว่า เวลาไปเที่ยวก็ไม่ค่อยได้ ถ่ายให้ดูโดยรายละเอียดอาจจะถ่ายให้ดูตามถนนหนทางอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่กำลังคิดว่าจะซื้อ ไฟปัจจุบันเนี้ยไม่แพง เป็นดวงไฟราคา100 กว่าบาทเนี่ยเราสามารถชาร์จไฟไปได้จากตัวนั้นไปช่วยเนาะ กำลังคิดอยู่เอาแน่นะแต่ว่า กำลังเลือกซื้ออยู่ซึ่ง ดูตัวอย่างแล้วที่ขายทางโซเชียลเนี่ยนะ จะมีการเร่งความสว่างเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5อะไรก็ว่าไปแล้วก็สามารถที่จะ ใช้ได้ตรงวันตรงคืนเลยต่อการชาร์จ1ครั้งนะทุกคน และที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ราคาไม่เท่าไหร่นะเราจะไม่ได้บอกราคาทุกคนเพราะว่า คงจะต้องสืบราคากันเองแต่ละที่อาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนกันก็ไม่แน่ใจอันนี้ มีติดไว้เสมอทุกคน มีติดไว้เสมอเพราะเป็นตัวช่วยเวลาเราจะเดินทางกลางคืน มันจะดีกว่าหิ้ว โป๊ะไฟไปนะอันนี้ก็ห้อยไว้หน้าเต็นท์ให้ความสว่างไปเราเร่งได้ทุกคน เร่งได้ก็โดยการไขไส้ทุกคนเนี่ย ไขไส้ตัวนี้ให้ไส้โผล่ขึ้นมากๆนะ ไส้ตะเกียงมันก็จะสว่างนะ เนี่ย เราสามารถที่จะเพิ่มความสว่างมันได้ทุกคน เพียงแต่ว่า ไอ้ตัวนี้มันจะช่วยเวลาเดินทางกลางคืนเช่นไปเข้าห้องน้ำเนี่ยจะให้ความสว่างและพกง่ายทุกคนเนี่ยพกง่าย ราคาก็ดูกันเอาแต่ละที่ แล้วก็ตัวนี้ที่ใช้ จะใช้ ไฟแช็กซึ่งซื้อมาเนี่ยก็จะขายเป็นพวงเลย3 ชิ้นนะทุกคน แล้วอันนี้เพิ่ง ซื้อมาใหม่เพราะว่าใช้แล้วเราก็ทิ้งไป อันนี้ตัวละ20 บาท เสื้อกันฝน เพราะว่าหน้าฝนเราก็เที่ยวเนาะ <laughs> เสื้อกันฝน ก็ซื้อมาไว้แล้วก็เตรียมตัวไว้ และข้อสำคัญอย่าลืมนะทุกคนหยุกยาพื้นฐานที่จำเป็นต้องใช้ยาแก้ปวดยาเวลามีบาดแผล พลาสเตอร์อะไรต่างๆอันนี้ต้องเอาไปนะ พื้นฐานของการปฐมพยาบาลต้องเอาไป นอกจากนั้นก็คือหยุกยาประจำตัวของเราเนี่ย ก็อย่าลืมโดยเฉพาะแม้ยังไม่จำเป็นต้องใช้ก็ต้องคาดการณ์ว่า ตัวของเราหรือวัยของเราเนี่ยมันอาจจำเป็นจะต้อง ใช้ยา เฉพาะทางอย่างไรบ้างก็ต้องเตรียมเอาไปเหมือนกัน แล้วก็แนะนำอย่างหนึ่งก็คือเวลาไปเที่ยวก็ดูสถานที่ด้วยว่าอย่าให้ไกล ความเจริญหรือไกลใน เรื่อง ปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตเช่นโรงพยาบาล อะไรพวกนี้อย่าให้ไกลมากนะทุกคน เอาละก็ คุยให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะทุกคนนะ ก็ขอปิดกล้องแค่นี้ก็แล้วกันจากลากันไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง โอกาสหน้าพบกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ